สวัสดีค่ะอยู่ในช่องหนูนานะคะดูลุงพล
เอามาใส่แล้วก็แพ็ค
ข้าวข้าว
ข้าวหมดหรือยัง
ข้าวหมดก็ให้อาหารแห้งไว้นะครับ นั่นนะข้างหลังพี่แม่โจ้อะข้าว
ยังค่ะ
เอาข้าวไปแล้วหันมาหาช่วยคนอื่นเขาด้วย
งั้นเอาข้าวเล็กบอก
ข้าวถุงเล็กเอาไหม
เอาข้าวถุงเล็ก
มา
พรุ่งนี้6 โมงเช้าล้อหมุนนะครับ
แม่พับลงข้าว
แม่คำใสไปไหมครับ
ให้พ่อฟื้นไป
หมวดพื้นเดอร์ไปบ่
ไปเพราะว่าหมวดฟื้นดูบ้านไม่ดี
ทยอย
เดี๋ยวก็ไปนั่นไปนี่แม่คำใสอยู่บ้านสบายใจ
ใครไม่มีรถไปก็ไปกับ6 ล้อได้นะครับ6 ล้อขนน้ำ
จ้า
อีหลีได้เหรอเนาะ
ที่ไหน
ขากลับสบายเด้
ไม่ใช่น้ำก็เต็ม
เออ ขากลับสบายเด้บอกให้ เออ ตอนไปนี่อาจจะลำบากหน่อยแต่ขากลับไปนอนยาวเลย ไม่เอาบ่
ไม่ใช่แล้วมันจะไปสะดอกค่ะรถมันคงรถหล่อไป
เอาพรุ่งนี้ใครจะไปกับใบบุญบ้างพรุ่งนี้ ไปกับใบบุญเอายกมือ
สองเอ็มเดอร์ด้วยคนหนึ่ง
ใบบุญมีแค่9ที่นั่งนะครับ
จำลองอีก
ยังไงก็ขอจองก่อน
ใบบุญ9ที่นั่งนะครับเอาป้าจันหอมไม่มีรถบ่
รถมันขับไปไก่มาได้ค่ะคุณลุง
เป็นอะไรครับไปไก่บ่ได้
มันบดีเจ้า
โอ้มันบดีเจ้า มันเอ็ดหยังมันให้เจ้ากะ
เจ้ายังไปไหน
ฮะ
แก๊สมันบดีกำลัง
โอ้
กำลังเสีย
รถกำลังเสียบ่
เจ้า
กำลังเสียบ่
เจ้า
เออเบาๆนะพี่เบาๆนะพี่
ผมขอ
ลุงจิมมี่
ผมขอช่วยได้ไหมครับ
ดูคลิปแล้วลุงจิมมี่จะขายรถให้ใคร รถที่อื่นก็ไม่ไปหาซื้อนะจะมาซื้อรถทัวร์กันเองนะ
เขาไม่มีประเด็นไง
ไม่มีอะไรจะทำ
ไม่มีอะไรจะทำ
เราอะกรอกน้ำทั้งวัน
ของผม
ฝนก็ตก
ของผม
เดี๋ยวจะโฆษณาให้
น้ำก็ไม่ไหล
นี่ค่ะของเจมมี่
วิ่งไปต่อน้ำกับพระอาจารย์ขึ้นภูนู่นนะ
นะคะ
อดิศรสกลนครขึ้นไปนู่น ทำพระพาป่องนะเปิดวาล์วน้ำลงมา ผมก็ไปซ่อมน้ำกับพระอาจารย์แจ๋ว นะ
มันละสู้อะไร
ซ่อมน้ำ
เอานี่ครับ
เดี๋ยวผมไปเอาลังมาให้
โอ้ลุงไปอยู่ทางนู้นแล้วลุงมาทางนี้หรอกมันแน่นแล้ว
อันนี้ด้วยเหรอคะ
แม่เอาออกอย่าง
สามข้อสามป้า กับป้ามันมีอันนี้ด้วยป้า
มีทุกถุงป้ามีทุกถุง
ขอก้าวข้ามด้วยนะครับ
ลุงเลิกคุยแล้วนะคะ
อะไรกล้องผมนะ
ขอฝากแม่ออฟไปนี่ก่อนนะคะ ขอฝากแม่ออฟไปตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหน้าก็ฝากแม่ออฟไปตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะคะ
ผมไปเปิดรถใจเอ็มเมื่อกี้เปิดไงก็กดไม่ได้ เอากุญแจไปแย่ ได้แล้ว คนที่คัน ที่คันอันนั้นโตโยต้านี่ซูซู
อันนี้พออนุโลมนะ
อันพี่อนุวัฒน์เอาของแม่มาลงวางนี้ก็ได้ค่ะ
ไหน
นี่ค่ะที่พี่มันเจอแขนพี่
ป้าเขาจะเอาหรือเปล่า
เอาค่ะเอาโอเคเอาแม่เอาขึ้นไปมันบังแขนพี่อนุวัฒน์ค่ะ พี่อนุวัฒน์มาแล้ว
ผมจะไปรถพ่อฟื้นเด้อ
เขาจะไปรถผมแต่ผมจะไปรถพ่อฟื้น ใครจะไปรถผมครับแต่ผมจะไปรถพ่อฟื้นนะครับ
เพราะว่ารถ พ่อฟื้น รถพ่อฟื้นน่าจะรอดน้ำได้ เพราะว่ายกสูงอยู่ รถเก๋งนี่เตรียมตัวครับลอยน้ำ
ไปบุญไปได้แล้วก็ไปได้
ฮะ
ไปบุญไปได้เราก็ไปได้
นั่น
ไปบุญลงตรงไหนเราก็ลงตรงนั้นแหละ
เออเราเดินเนาะ
แม่ทินกดฝากกล่องคอยจักกล่องนะ อันนี้ของเจ้ามันหมดแบต นี่อันนี้หมดแบตเดี๋ยวอันนี้ก็จะคืนให้
ต่อ
จะเอามาเอาอันนี้ออกให้คอยนะ
ถึงไหนแล้วครับเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
แน่นมันแน่นตรงนี้นะกลางเวทีกลางเวทีอย่ามา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ
เอาใครจะไปกับ
ใช่คอยได้เด้อ
ยกมือขึ้น
เดี๋ยวก็จะคืนให้เด้อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้โหไปกับเราเยอะมากเลยนะคะ
ที่ยังไม่มาอยู่นี่ก็จะมีอีกอ่ะ
9ละ1,500 2 9ก็3,000สาธุ ใครไปกับบุญเตรียมเงินไป3,000
สวัสดีค่ะน้องโอ้คนดู1,000เท่าน้องโอ้อยู่นู่น
พี่ติ้วหรือพี่ติ๋ว
อ๋อ
เรียกพี่ติ้วไม่ได้เนาะ พี่อะไรแย่หลังพี่หรือเปล่า
เงินแย่
หมุนหน่อยหมุนหมุนหน่อยเดี๋ยวมันหัก อันนี้มันเป็นเหล็กหมุนได้หมุนกัน ของพี่ติ้วก็หมุนพี่ติ้วติ้ว
หมุนติ้วติ้วเหรอ
หมุนติ้วติ้ว
ไม่ใช่ละ ไม่ได้ใช่ ไปนู่นแล้ว
เมย์ไปไหมเมย์
เมย์ไม่ไป
เมย์ไม่ไป
เมย์เข้าบ้าน ดูเขาบอกแล้ว เขาบอกแล้ว
เมื่อกี้ไม่เห็นยกมือ
นี่คือบรรยากาศนะคะนี่คือเป็นบรรยากาศ
อยากดูคนเดียวแล้วยกมือแต่ไม่ยอมยกมือ
ต้นหอมต้นหอมต้นหอม ช่วยวาง
เจ้า
ตั้งหน่อยตั้งหน่อยตั้งไว้มันจะ
ป้าจันหอมไปรถใคร
ไปกับลุง
ไปกับพี่อนุวัฒน์ก็ได้ รถพี่อนุวัฒน์ยังไม่มีคนไปด้วยพี่อนุวัฒน์บอกหาคนไปยังไม่ได้เลย
ผมว่าน่าจะล้นแล้ว
รถช่างพงก็ยังว่างเด้อ ล้อหน้าล้อหลังใครยังไม่มีที่เกาะเกาะไม่ได้
เขาคุยกันตกลงกันไว้ก่อนแล้ว
ได้ครับไปได้ครับรถผมว่างครับ หลังคายังไม่มีคนนั่งครับ
หลังคามีคนนั่งรถมีหลังคาอีกโอ้สวย รถจ่าเอ็มก็มีจ่าเอ็ม จ่าเอ็มไปกับใครบ้างจ่าเอ็ม จ่าเอ็มบอกโอ้ยอุตส่าห์ไม่พูดเลยเนี่ย อุตส่าห์ไม่พูดยังหาคนมาขึ้นด้วย
ขึ้นได้หมดครับ
ไม่หมดหรอก
รถผมมุดถึง2 เมตรเลยครับ
เอาที่นอนลงก่อนเด้อนะเอาที่นอนลงก่อนเด้อที่นอนข้างใน
ห้องนี้ยังคือทรายเนี่ย
น้องพลอยไปป่ะน้องพลอย
แม่เอาไปวางไว้แถวๆนู้นก่อนได้ไหมเพราะตรงนี้มันล้น
ใส่ไปหาเจ้าตัวไปเบิ่งเจ้า